โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mr. Meen นะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าหนูเอเดนอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็ มีเกมที่จะพบกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับบอลถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมคิดว่า ผมจะเล่นแมตช์ ของแมนยูแล้วก็ เป็นแมตช์ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ นี่ฮะแล้วก็จะเป็นเล่นสักสามแมตช์เป็นเอเวอร์ตันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุย แมตช์แรกกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยนะครับ ว่าเราจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่านะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเป็นรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นเชลซีครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะสเปอร์พบกับเวสต์บรอมครับอิปสวิชพบกับฟูแล่มครับสวอนซีซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ เลสเตอร์ซิตี้ครับพบกับแมนซิตี้ครับ วูล์ฟแฮมป์ตันนะเจอวัตฟอร์ดครับควีนพาร์คเรนเจอร์เจอกับนอริชครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยแมตช์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go
It is always one of the highlights of any season.
ก็ มาแล้ว ครับเจ้าหนูเอเดนครับ
Two clubs who represent an unconditional commitment to excellence.
ที่ได้กลับมาเป็น ตัวจริงอีกครั้งนะครับ สำหรับ
Stay with us for all the action live from Stamford Bridge as Chelsea face Manchester United on E A T V.
เกม ฟุตบอลถ้วยแมตช์ นี้นะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูผลงานของเจ้าหนูครับว่าแมตช์นี้จะเป็นยังไงนะครับผม อ่าครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีครับ
Hello, it's a real pleasure to be with you from West London, from Stamford Bridge.
วันนี้เปิดบ้าน รับการมาเยือน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็เป็น ฟุตบอลถ้วย
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
เอฟ เอ คัพเนาะ มาแล้วครับเจ้าหนูเอ เดน
And we have F A.
Just sixteen teams remain. Who can hold their nerve and pick a place in the quarter-final?
เอาละครับเกมการแข่งขันครึ่ง เวลาแรกเริ่ม
We've got two minutes to find it out.
ขึ้นครับแมนเชส เตอร์
It should be a great game.
ยูไนเต็ดได้เป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่น
And a look.
But his body must be telling him it's had enough. Let's hope he has a great end to his career.
ออกไปที่ยีเวลสวยครับลูกนี้
Good shot, good patience.
แล้วตบกลับมา
Can he finish?
ยิง แล้วสเตอร์ลิงยิงโอ้โห
And the keeper did magnificently.
Well, that's just a wonderful save.
ดี เค อาร์ยัง
How did he stop that?
ออกมาปิดมุมไว้ได้ดีครับลูกนี้ เจมยังไง วลาโฮวิด
Vlahovic.
โอ้วลาโฮวิดออกไปที่ชีเวลสวยครับลูกนี้
Here's Chilwell.
แล้วเราให้ที่เดอะบอยสวยวลาโฮวิดกดขวาลูกนี้
Season from De Gea. Chilwell. De Bruyne now.
กองเตะ
Conte.
กองเตะให้ติดอีกแล้วครับ
Putting himself magnificently to win it back.
โอ้โหบอลสู้กันที่กลางสนามครับยังไม่มีโอกาสได้จบ
Sancho.
จังหวะจะจากกันสักครั้งแล้วจังหวะนี้โอ้โหโรนัลโดยิงชนคาน
And pushed onto the woodwork.
โอ้โหรอดตัวไปครับสำหรับเชลซี สวยครับ บอลอยู่ที่เอเดน เอเดนต่อไปที่เจมส์สวย โอ้แล้วให้มาที่เอเดนลูกนี้สวยครับ เอเดน เอเดนพักเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเอเดนยกกลับเข้ามาลูกนี้โอ้โหไม่ถึงครับ โอ้แล้วจะโดนสวนกลับจังหวะนี้ ฟานเดอร์เบก ฟานเดอร์เบกยกมาที่ มาตาสวยครับลูกนี้ มาตาครึ่งแล้วติดที่ชีเวลชาโลบา ยังไงลูกนี้ โอ้เดี๋ยวเอเดนลงมาช่วยดักไว้ได้สวยครับลูกนี้ เล่นยากไปไหมยังไม่ยากครับ ให้ออกมาที่ชีเวลสวย โอ้แล้วโตขึ้นมาจังหวะนี้ชีเวล ชีเวลยังไงชีเวลเปิดติดโอ้โห แล้วจบ เกมการแข่งขันครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ทำอะไรไม่ได้ครับแมตช์นี้ เอาครับ ต่อเวลาครับ โอ้รอบที่แล้วเอาชนะอาร์เซนอลมาก็ต่อเวลาเหมือนกันครับ ดูกันครับว่าแมตช์นี้จะถึงดวลจุดโทษอีกหรือเปล่านะครับ โอ้แล้วต่อลูกนี้มาสวยครับแอนโทนี แอนโทนีหนีเข้ากรอบเขตโทษแอนโทนีโอ้โหเกือบโดนครับ
You haven't. United have created lots of chances, but their finishing has been poor today. They certainly deserve to be leading by more than just the one goal here.
โอเคครับสวยครับให้กันที่เดอะบอย ออกมาที่เอเดนสวย เอเดน มาที่โคแมนสวยครับ เอเดนแล้วเอเดนหลอกเข้ามาลูกนี้ เอเดนต่อวลาวิดยิงโอ้เบาไปครับลูกนี้ โอ้เติมเกมขึ้นมาได้สวยครับสำหรับเจ้าหนูเอเดน แล้วบอลมาอยู่ที่แอนโทนีดักไว้ได้สวย แล้วเอเดนขอให้ลูกนี้โคมันโคมันให้มาสวย ตัดกลับเข้ามาแล้วส่งนี่โอ้ไม่ถึงสเตอร์ลิงครับ แล้ว ยกมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้เป็นโคมันครับ เอาละครับเชลซีได้ประตูขึ้นนำใน ช่วงต่อเวลาครึ่งเวลาแรกครับ โอ้โห โคมันครับ เต็มหัวครับลูกนี้
Well, here it is again. It's a well delivered ball into the box, and then what a great finish as well.
โอ้ เควินเดอร์บอย เปิดแม่นจัด ครับแล้ว
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
โคมันขึ้น โอ้ โหตัดหน้า ของ
It's a great goal.
ตัดหน้าของแอนโทนีนะ แอนโทนีกับมาต้าขึ้นไม่ถึงครับโคมันขึ้นตัดหน้าแล้วก็ เรียบร้อยครับจังหวะนี้ อ่าครับเชลซีขึ้นนำครับเปลี่ยนลงมาได้เรื่องครับโคมัน เราจะดูว่าแมน ยูไนเต็ด จะแก้เกมยังไงหลุดมาลัดฟอร์ดยิงลูกโอ้โห โดนตีเสมอเหมือนกันครับ โอ้โหลูกนี้ นำได้แค่แป๊บเดียวครับ โอ้รัดฟอร์ดตอนนี้เขาต้องยอมเขาจริงครับสำหรับรัดฟอร์ด ยกมาลูกนี้แล้วรัดฟอร์ดกดขวาแบบเต็มข้อจัด โอ้ต้องยอมเขาครับนาทีนี้รัดฟอร์ด เอาละครับ ครึ่งเวลาหลังของช่วงต่อเวลาเริ่มแล้วครับ แล้วเอเดนพาลากขึ้นมาลูกนี้สวย เอเดนพาหลุดขึ้นมาเอเดน เอเดนกดเองเลยครับลูกนี้โอ้โหไม่มีเพื่อนในกรอบครับลองกดเองเลยครับยังอยู่ที่หน้าประตูของเชลซีครับ ยังอยู่ แฟนเดอร์เบกโอ้โหแล้ว เอเดนลงมาช่วยเกมรับไม่ได้สวยครับ แล้วพาลากขึ้นมาโอเค ให้ไปที่เอเดน เอเดนลองปั่นโค้งๆลูกนี้โอ้ เหมือนจะไม่มีอะไรครับลูกนี้แต่ว่า น่าจะเฉี่ยวเสาออกไป โอ้นิดเดียวครับถ้าตรงกรอบก็น่าจะเป็นประตูครับลูกนี้ แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหถึงจุดโทษจริงๆครับแมตช์นี้ อ่าครับจอร์จินโญ่คนแรกครับ แล้วโอ้ดีอาร์เซฟบูโน่ โอ้เรียบร้อยครับ เดบอย แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ เราเป็นรัดฟอร์ดครับผู้ทำประตูตีเสมอ โอ้โหคมกิบ โอบาเมยองครับ แล้วโอ้โหเกือบโดนเซฟอีกโอ้โหดีอาร์ แอนโทนี โอ้และเรียบร้อยครับ วลาวิด วะลาโอ้ แล้วครับเอาแล้วครับ โอ้อยู่ที่แวนเดอร์เบกครับ ยิงเข้าชนะครับ เมนดี้จะต่อลมหายใจ เชลซีไว้ได้หรือเปล่าโอ้แล้วต่อไว้ได้ครับ เอาละครับโคมันครับคนที่ห้าของเชลซียิงเข้าเพื่อต่อลมหายใจ แล้วโอเค เอาครับเมนดี้ เซฟได้เพื่อเสมอครับ ถ้ายิงเข้าก็ชนะไปเลยครับสำหรับมาร์ติเนส แล้วเมนดี้ โอ้เรียบร้อยฮะ
They will progress.
ตกรอบ เอฟ เอ ครับไปครับ มาได้แค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ โอ้ทำดีที่สุดแล้วครับสำหรับ เชลซีครับ ก็เอาละครับ แล้วแมตช์นี้เราก็จะมาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ที่เรา แพ้มาในนัดแรกนะที่เราออกไปเยือนนะครับผม เดี๋ยวผม ไปลุยกับบาเยิร์นมิวนิกกันเลยแล้วกันนะครับผม Let's go ก็สำรองเหมือนเดิมครับ ได้ลงนาทีที่ ห้าสิบแปด ครับ มีเวลา เยอะครับ แล้วเรานำดูด้วยครับ โอ้โห โอเคครับ ไปลุยครับ Let's go
And a substitution in the offing.
เอาล่ะครับ แล้วเราลงแทนโคมันครับ มงมาที่เอเดน ให้มาที่วลาโฮวิช สเตอร์ลิงวลาโฮวิช สเตอร์ลิง ยิง โอ้ยยังไม่ได้ครับ บอลยกมาที่
With the corner.
เอเดน เอเดนลองซัดลูกนี้ โอ้โหชนเสา แล้ว อัสปิริตโอ้ไม่ได้ฮะวลาโฮวิช สเตอร์ลิง แล้ว โอ้ลูกนี้แล้วหลุดไหม เอเดน เอเดน เอเดนหลุดมาแล้วซัด โอ้โหมันยังไม่ได้ครับ
One additional minute.
สเตอร์ลิงให้มาที่เอเดน
In the closing minutes.
เอเดน โอ้โห เอเดนแตะยาวแล้ว
They cannot be separated here,
จบไปครับ
and it's on to extra time.
โอ้ แล้วเสมอสองประตูต่อสองครับ ก็เป็นต่อเวลาอีกแล้วครับ แมตช์ที่แล้วต่อเวลาแพ้แมนยูไป เอาถอดเดอะบอยส่งลุกชอลงมา จะยืนตำแหน่งกันยังไงครับอย่างนี้ โอ้ เราออกมาเล่นวิงขวาครับ จะโดนสวน บอลไปอยู่ที่มานี่ มานี่ไปเร็วไม่ได้ กลับมาที่เดวิด โอ้ แล้วสวนขึ้นมาจังหวะนี้
Kind of shielding play you expect from him.
โอ้บาเยิร์นสวนขึ้นมาน่ากลัวครับแล้ว โอ้ เรียบร้อยไปเลยครับ โอ้ เป็นโทมัสมุลเลอร์ครับ ลูกนี้ฮะ
Well, here it is again.
เสียจนได้ครับ แล้วเป็นอัสปิริตเกตาครับ
Exactly the right
เสียตำแหน่งช่องลูกนี้ แล้วมุลเลอร์ดีดซ้ายก้อย โอ้โห
Missing, did he? What a goal that is.
สวยงามครับ เอาแล้วครับ เชลซีตกเป็นรองอีกครั้งครับ อัสปิริตเกตาดักไว้สวยๆ
For Sadio Mane.
แล้ว ให้มาที่เอเดน เอเดนกระชากขึ้นมา เอเดนใช้ความเร็วของตัวเองที่มีให้เป็นประโยชน์กับทีม เอเดน เอเดนล็อก เอเดนให้โอบามยอง แล้ว อู้ เป็นไปได้ครับโคตรดราม่าโอ้โหลูกนี้ต้องชมเจ้าหนูเอเดนครับ โอ้พาขึ้นมาตั้งแต่แดนของตัวเองครับ เอาแล้วครับน่าจะถึงจุดโทษอีกครับ
Well, here's the replay, and that looked like
โอ้โห
they
แล้ว
once they win the ball back. Sterling finds
ทำกันขึ้นมาสวยจัดครับลูกนี้
That's an excellent goal.
โอ้จบที่สเตอร์ลิงก็ยิงดีมากครับลูกนี้ เรียบร้อยครับ สองประตูต่อสอง เอาครับโอ้ประตูรวมเป็นสามประตูต่อสามนะครับขออภัยครับไม่ใช่สองประตูต่อสอง
It always So a penalty shootout
ก็ถึงจุดโทษครับ ดวลจุดโทษกันอีกสักครั้งแล้วกันนะครับผม เอาละครับจอร์จินโยเปิดหัว จอร์จินโยโอเคครับลูกนี้เข้าไปง่ายๆครับ มาเน่ครับซาดิโอมาเน่ โอ้โห โอบาเมยองครับ แล้ว โอ้โหโอบาเมยองยิงไม่เข้าครับ โฮโนเลสโอ้โหโฮโนเลสก็ยิงไม่เข้าครับแล้วเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงโอเคครับยิงเข้าไปง่ายๆครับ
And he steps up to take the shot.
โทมัสมุลเลอร์ โอเคครับโอ้เมนดี้เอาแล้วทำไมมาถึงเราครับ โอ้ความกดดันอยู่ที่เรา จังหวะนี้ เอเดนโอเคครับมุมเก่งครับมุมเดิม
Almost intolerable pressure.
เอาละครับลูกนี้ถ้าเซฟได้จบครับ จบหรือเปล่า เมนดี้โอ้เรียบร้อยครับเข้าครับ มาอยู่ที่คนสุดท้ายของเราเป็นอัสปิริตเกตาครับ จะพาทีมเข้าสู่รอบต่อไปได้หรือเปล่าครับสำหรับอัสปิริตเกตา แล้วโอ้เรียบร้อยครับโอ้เคลียร์บาเยิร์นมิวนิกตกรอบครับ
And I think they just about deserved it, Derek. But I have to say, that was a very good finish under immense pressure.
โอ้โห เอาเรื่องครับ
Well, here it is again, and just watch the keeper.
อัสปิริตเกตาลูกนี้ ซัด
He stands still, hoping it's hit down the middle.
โอ้ขวามือประตู แล้วเข้ามุมหน้าต่างไปเลยครับ
Unfortunately for him,
โอ้เรียบร้อยครับ เข้าสู่รอบต่อไปครับสำหรับเชลซี ก็โอเคครับแล้วมี คู่เรานะครับที่จบ ไปก่อนนะครับตอนนี้เป็น เชลซีครับเข้ารอบต่อไปครับดวลจุดโทษชนะบาเยิร์นมิวนิกนะครับสี่ประตูต่อสองครับ แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เข้า รอบต่อไปด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อหนึ่งครับ เดี๋ยวคู่อื่นๆเราต้องมาลุ้นแมตช์ที่สองครับว่าจะมีใครผ่านเข้าสู่รอบต่อไปอีกบ้างนะครับผมก็เกมต่อไปเราจะเจอกับเอเวอร์ตันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยเกมกับเอเวอร์ตันกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมก็เราก็ยังเป็น ตัวสำรองเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะได้ลงนาทีที่เท่าไหร่นะครับผม let's go เอาละครับนาทีที่ห้าสิบแปดครับลงเป็นปีกขวานะ โอ้แมตช์นี้แล้วเรานำอยู่ด้วยลงไปก็สบายๆครับผม ลุยกันเลยแล้วกันครับ let's go
Substitution then. Let's see how it affects
เอาละครับเจ้าหนูเอเดนครับ แมตช์นี้ ได้ลงมีเวลาที่จะพิสูจน์ตัวเองนานเหมือนกันครับ ให้ที่เอเดน เอเดน ให้ที่กองเตะโอ้ออกมาที่เอเดนสวยครับลูกนี้ ตัดเข้ามาข้างในแล้วเอเดนลองซัดโอ้เบาไปครับลูกนี้ ให้ที่โอเจดะ เดวิส ให้มาที่บล็อก เออเรียบร้อยครับเบเกอร์ โอ้โห โอ้โหแล้วปล่อยเบเกอร์หลุดมาลูกนี้กดขวา เรียบร้อยให้มาที่เอเดน เอเดน เอเดนไปเร็วไม่ได้แล้วลูกนี้หลอกมาโอ้โหหลอกมาสวยครับ แล้วเอเดนเข้ามากรอบเขตโทษเอเดนต่อไปที่บลาวิดโอ้ เอเดนลูกนี้เอาเรื่องครับสุดยอดครับลูกนี้
I'm not sure what the keeper was thinking there.
นี่กระชากมาแล้วไม่มีใครเข้าก็
He made it far
นี่ครับจ่ายต่อให้วลาโฮวิด กดเต็มข้อเข้าไปเลยครับผมวลาโฮวิดให้ไปที่สเตอร์ลิง เล่นพื้นที่แคบแล้วลงมาที่เอเดน เอเดนเข้าโอ้ สุดๆครับลูกนี้ first touch แล้วก็จบสกอร์ สุดครับ
Well, here's the replay.
โอ้สเตอร์ลิงยกมาแล้ว จับบอลแรกดีมากครับแล้วหักมา
From there, he never
กดซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหนี่ซ้ายครับ อ่าครับ
So the corner played into the box.
เอเดน โขกแต่ว่ายังอยู่ที่โอเดจา แล้วโขกโอ้
And they've reduced the arrears.
เสียประตูจนได้ ครับ
You never know. They still believe in themselves.
โอ้เอเวอร์ตันไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามครับ แล้วไม่มีใครขึ้นเลยครับอยู่คนเดียวโล่งๆก็ มีเวลาโขกเล่นทางไปครับเสาสองเรียบร้อยครับ เดอะบอย มาแล้วครับ เอเดน
And a chance to
เอเดนล็อก
here.
ลูกนี้ แล้ว ไม่ได้ครับแต่ว่าอย่างได้เตะมุมครับ เอเดนลูกนี้ขอบอลแล้ว เอเดนกดสายลูกนี้โอ้โหเข้ามือของบิ๊กฟอร์ดไปครับแล้ว จบเกมการแข่งขันครับ
For Chelsea, to the
ก็เชลซีครับบุกออกมาชนะ
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the best.
เอเวอร์ ตันครับได้ สามประตูต่อสองครับ อ๋อนี่ฮะก็ยังอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องด้วยครับ ติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหนูเอเดนด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็กดไลค์สักคนละหนึ่งไลค์ก็ดีใจมากๆนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ